นิติสงครามจีนออกกฎหมายตอบโต้ชาติตะวันตก สภาไฟเขียวเอาคืนอเมริกานาโต้ทั้งคว่ำบาตรและแทรกแซงจีนผ่านกฎหมายความสัมพันธ์กับต่างประเทศฉบับแรกในขั้นตอนสำคัญเพื่อเสริมเครื่องมือทางกฎหมายต่อต้านอำนาจตะวันตกกดดันบีบบังคับกฎหมายใหม่จะอนุญาตให้ปักกิ่งตอบโต้อย่างรุนแรงต่อการคว่ำบาตรและการแทรกแซง 30 มิถุนายน 66 สำนักข่าว Global Times และ Russia Today รายงานว่าจีนได้ผ่านกฎหมายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศฉบับแรกโดยให้อำนาจแก่รัฐบาลของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในการใช้มาตรการตอบโต้ต่อการกระทำของตะวันตกที่คุกคามความมั่นคงของจีนกฎหมายดังกล่าวได้รับการร่างเมื่อปลายปีที่แล้วและได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาของจีนเมื่อวันพุธ People Daily รายงานโดยทางการมีผลบังคับใช้ในวันที่ 1 กรกฎาคม กฎหมายนี้แบ่งออกเป็น 6 บท รวมถึงบทที่กำหนดวัตถุประสงค์ของนโยบายต่างประเทศของปักกิ่งอย่างเป็นทางการและเน้นย้ำนโยบายทางการทูตที่มีอยู่ในระบบกฎหมายของประเทศ บทที่สำคัญที่สุดก็คือตอนที่ให้อำนาจรัฐบาลดำเนินมาตรการตอบโต้ที่จำเป็นต่อการกระทำที่เป็นอันตรายต่ออำนาจอธิปไตย ความมั่นคง และผลประโยชน์การพัฒนาของจีน โดยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและบรรทัดฐานพื้นฐานที่ควบคุมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เจ้าหน้าที่จีนเขียนกฎหมายท่ามกลางความท้าทายใหม่ในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจีนเผชิญกับการแทรกแซงจากภายนอกบ่อยครั้งในกิจการภายในภายใต้อำนาจตะวันตกสื่อ Global Times ของปักกิ่งรายงานโดยอ้างผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายว่าเป็นพื้นฐานทางกฎหมายสำหรับการต่อสู้ทางการทูตกับการคว่ำบาตรการต่อต้านการแทรกแซงและเขตอำนาจศาลระยะยาวจีนเผชิญกับการคว่ำบาตรและบทลงโทษทางเศรษฐกิจอื่นๆจากสหรัฐในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาวอชิงตันได้บังคับใช้การควบคุมการส่งออกในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของจีนและกดดันพันธมิตรไม่ให้ปักกิ่งออกจากห่วงโซ่อุปทานเซมิคอนดักเตอร์ขึ้นบัญชีดำบริษัทจีนที่ถูกกล่าวหาว่าจัดหาเทคโนโลยีทางทหารให้กับรัสเซียและคว่ำบาตรบริษัทการบินและอวกาศของจีนหลังเหตุการณ์ที่เรียกว่าบอลลูนสอดแนมในเดือนกุมภาพันธ์ปักกิ่งมองว่ามาตรการดังกล่าวเป็นความพยายามของสหรัฐในการกักกันรอบด้านการปิดล้อมและการปราบปรามต่อจีนซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประกาศเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหากไม่มีกฎหมายที่เป็นทางการจีนตอบโต้การเคลื่อนไหวเหล่านี้ในรูปแบบเฉพาะกิจโดยตอบโต้การขายอาวุธของสหรัฐไปยังไต้หวันโดยการคว่ำบาตรผู้ผลิตอาวุธอเมริกันล็อกฮีดมาร์ตินและเรทิออนและประกาศการสอบสวนด้านความมั่นคงของชาติต่อผู้ผลิตชิปของสหรัฐไมครอนเพื่อตอบโต้วอชิงตันจากการควบคุมการส่งออกของผู้ผลิตชิปจีนนอกจากนี้จีนยังกำหนดให้การยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐเป็นข้อกำหนดเบื้องต้น ก่อนที่การเจรจาทางทหารระดับสูงจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง ความสัมพันธ์ระหว่างวอชิงตันและปักกิ่งขัดแย้งกันตั้งแต่ปีที่แล้วเมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ กล่าวหลายครั้งว่าเขาจะใช้กำลังทหาร เพื่อขัดขวางการรวมไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่อีกครั้ง ในขณะที่ไบเดนทำนายว่าการหลอมรวมกำลังใกล้จะเกิดขึ้น เขาทำให้ความสัมพันธ์ตึงเครียดมากขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยเรียกสีจิ้นผิงว่าเผด็จการ ในขณะที่แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของเขาก็เพิ่งเดินทางกลับจากการประชุมกับประธานาธิบดีจีนในกรุงปักกิ่ง สถานทูตจีนในวอชิงตันเรียกถ้อยแถลงว่าเป็นการยั่วยุทางการเมือง แต่ว่าบลิงเคนสนับสนุนความคิดเห็นของไบเดน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ให้สัมภาษณ์กับ CBS News ว่าประธานาธิบดีสหรัฐพูดแทนพวกเราทุกคน แบบนี้ก็เท่ากับว่าไม่ได้มีความต้องการฟื้นความสัมพันธ์อย่างแท้จริง มีข่าวว่าเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีการคลังของสหรัฐกำลังจะไปเยือนจีน หลายฝ่ายก็ประเมินว่าน่าจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเป็นสำคัญ จับตาว่าจีนจะตอบสนองข้อเรียกร้องของสหรัฐได้แค่ไหน ท่ามกลางการเคลื่อนไหวทางทหารที่ระอุอย่างต่อเนื่องในทะเลจีนใต้และเอเชียแปซิฟิก